สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อน FC ช่างเชื่อมเขมราฐสู่คู่สู่คนนะครับเพื่อนๆครับมาครับเพื่อนครับ เดี๋ยวจะพามาชมสเต็ปการเชื่อมแต่ละท่านะครับแต่ละสไตล์แต่ละท่าบ่คือกันนะครับ จะยากตรง overhead กับจะง่ายตรง overhead นะครับกับยากหลังท่อง่ายหลังท่อนะครับเพื่อนๆครับ หรือว่าจะเอาสองท่ามาประร่วมกันนะครับ เดี๋ยวไปชมนำกันนะครับท่าเชื่อมหลากหลายนะครับเป็นท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่ง่าย overhead นะครับแต่ยากหลังท่อนะครับ เชื่อมแบบม้วนเดียวจบไปเลยนะครับเพื่อนครับเป็นท่อ2นิ้วP91เช่นเดิมนะครับ เขาจะควงจาก overhead โดยหงายถ้วยนะครับเพื่อนๆครับ หงายถ้วยขึ้นมาเลยนะครับ มันจะง่ายตรง overhead นะครับเพื่อนๆครับท่านี้นะครับ จะยากตรงหลังท่อนะครับถ้าเขาเชื่อมม้วนเดียวมันก็จะยากตรงหลังท่อแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เห็นบ่สังเกตบ่มันจะขึ้นมาตรงหลังท่อแล้วมันก็จะควงยากนะครับ มันจะติดตัวเฮานะครับ ถ้าน้องๆนะครับ จะเอาสองท่านี่มาร่วมกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมนำกันนะครับ ว่ามีท่าใดเนี่ยนะครับไปเรื่องท่าที่สองนะครับเพื่อนครับท่าไถหน้านะครับ จะยากตรง overhead นะครับท่านี้นะครับ เห็นบ่ เดี๋ยวจะสาธิตให้น้องๆดูนะครับ นี่ท่านี้จะยากตรง overhead นะครับ แต่จะง่ายตรงหลังท่อนะครับ เป็นท่าไถหน้านะครับ เอา ด้ามจับนะครับ ออกจาก ตัวเจ้าของนะครับเพื่อนครับนี่ไถหน้าขึ้นไปเลยนะครับ มันจะยากตรง overhead นะครับ แต่มันจะเชื่อมในวงองศามันหอดหลังท่อม้วนเดียวจบเลยนะครับเพื่อนครับ เห็นบ่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นท่าเชื่อมสำหรับท่อหน่อยๆนะครับ2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว6นิ้วก็ใส่ได้นะครับ แต่8นิ้ววงองศามันกว้างนะครับ มันจะปวดแขนนะครับเขาต้องเอาสองท่ามาร่วมกันนะครับ มันจังสิได้เชื่อมง่ายๆนะครับ แต่ขอน้อยๆแบบนี้ช่างเชื่อมเขมราฐจะเชื่อมแบบม้วนเดียวจบไปเลยนะครับครับนี่เห็นไหมมันจะขึ้นมาหลังท่อแบบง่ายๆนะครับกว้างแบบง่ายๆเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นตอนรูดใส่ตอนพาดนะครับ หรือว่าจะลาดหนาก็ใส่ได้นะครับท่านี้ครับใส่ได้ใส่ดีเลยละนะครับเพื่อนๆครับเอาด้ามจับออกจากตัวเจ้าของนะครับ หรือว่าท่าไถหน้านะครับ มันจะควงองศาได้ม้วนเดียวจบเลยนะครับเพื่อนครับนี่มันจะควงง่ายนะครับยากตรง overhead แค่จุดหน่อยเดียวนะครับเนี่ยเห็นบ่ องศาการเชื่อมเพิ่นนะครับ เป็นท่าที่สวยงามมากช่างเชื่อมเขมราฐชอบมากเลยนะครับท่านี่นะครับ มันจะควงแบบเป็นเกล็ดแบบละเอียดก็ได้นะครับหยาบก็ได้นะครับ ตามที่มือเพื่อนๆเลยนะครับ มักหยาบมักละเอียดนะครับ ช่างเชื่อมแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับ มักหยาบมักละเอียดนะครับ วงองศามันก็จะ ขึ้นได้ม้วนเดียวนะครับ เวลาลาดหนามันจะได้สวยงามนะครับไหลลอยต่อเลยนะครับ เวลาลาดหนานะครับนี่เอาไปใส่ในท่าสอบก็ดีคือกันนะครับ ใส่ได้เลยนะครับม้วนเดียวจบนะครับบ่ต้องมีรอยต่อนะครับ มันจะขึ้นฮอดหลังท่อพอดีเลยนะครับ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ ที่กำลังหัดเชื่อมหัดควงนะครับ หัดไว้นะครับ ได้ใช้แน่นอนนะครับท่านี้นะครับ อาจจะฮ้อนมือแน่เล็กน้อยนะครับ นิ้วก้อยเขา เพราะเขาค้ำลวดไว้นะครับ ถ้าเขาบ่ค้ำลวดมันอาจจะมือบ่นิ่งนะครับ กันระมัดระวังนะครับ ระวังทางสายเตียนจิ้มมือนะครับ ท่านี้นะครับ มันมักถ้วย มันมักมื่นนะครับ มันจะหลุยใส่มือเขาได้นะครับ ตามจากประสบการณ์นะครับ มันอาจจะหลุยใส่มือนะครับ ท่อมันฮ้อนนะครับ น้ำเหล็กมันฮ้อน มันเกาะบ่อยู่นะครับ มันจะหลุยใส่มือนะครับ มันจะเสียบมือได้นะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่สองท่ามาร่วมกันก็ได้นะครับ ใส่หงายถ้วยหันด้ามเข้าหาเจ้าของนะครับ ตรง overhead นะครับ นี่แบบนี้นะครับ มันก็จะควงง่ายนะครับ ตรงแบบ overhead นะครับ เอาสองท่ามาร่วมกันนะครับ เอาหันด้ามจับมาหาเจ้าของนะครับ หงายถ้วยนะครับ แบบนี้จะควงง่ายนะครับ ตรง overhead นะครับ พอเขาขึ้นมาตรง 9 นาฬิกานะครับ เราจั่งสลับหยุดหัวเชื่อมนะครับ สลับท่านะครับ เป็นท่าไถนานะครับ เชื่อมไปหลังท่อก็ได้นะครับ สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ นี่ เฮามาถึง 9 นาฬิกานะครับ เฮาก็หยุดหัวเชื่อมนะครับ เฮาก็เปลี่ยนท่าได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เอาสองท่ามาร่วมกัน ก็จะใช้ได้ดีทั้งท่อน้อยท่อใหญ่นะครับเพื่อนๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ เห็นบ่ครับน้องๆครับ เพื่อนๆครับ เห็นบ่ เฮามาใส่ท่าไถนาตรงหลังท่อนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ สลับกันไปนะครับ เอาสองท่ามาร่วมกันนะครับ มันจะง่ายๆนะครับ ตรงหลังท่อนะครับ เฮาจะจบลวดแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันตอนเฮาราดหน้าจบนะครับเพื่อนครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ท่านี้นะครับ เฮาก็ได้ราดหน้าเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ สองท่าร่วมเป็นหนึ่งนะครับ ราดหน้าก็จะแบบเกือบสวยนะครับ เอาพอใส่ได้เบิ่ง พอเบิ่งได้นะครับเพื่อนๆครับ เอาแค่เอ็กซเรย์ผ่านสวยๆงามๆนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็อย่าลืมเจียรอยจบทุกครั้งนะครับ ก่อนจะส่ง QC นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ